แซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทมื้อนี้อีลาอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะคะมื้อนี้เป็นบุญกฐินของวาริชภูมินะคะพอดีว่าอีลาสิมาโมบุญ แต่ว่ามาสูงแบบบ่ายๆแรงๆแล้วจะเป็นแล้วหรือยังหรือจากไหนนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันมื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อแลงมีหมอลำแต่ว่าอีลาอาจจะบ่ได้มาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งมีโรงทานพร้อมนี้ทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะทุกคนมาเอาบุญนำกันเด้อไป ชื่อหยังลูก ชื่อ นามสกุลอะไรนะ
ความทุกข์ที่เคยประสบ ก็จงอย่าพบพบอีกต่อไป สิ่งที่เสียสิ่งที่
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย
เอออันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้ว
เรียบร้อย
ถ่ายไปแล้ว
โอเค
ฝนตกลงจากจนใบนาเรือ
นี่วันนี้มากับคุณนานา
ฟังเสียงจากคนเขาสวยหอดมืออื่นพ่อเขาจำบอกลูกว่ายาวๆ
วันนี้เรามากับคุณนานา
พ่อเขาจำบอกไว้ปีนั้นจังสี มาเต็มที่แต่ผู้มาใส่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาขวาไปก่อนไปไถนาขาดได้ขาพ่อได้โจถึงงานแม่บักหำอยู่บ้านป่าเก่ามามาเศร้าสองมือจับขวดมาสุกหมอเสียงลูกอหองจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำสิได้ไปหน้าซื้อพอบักหำไปแล้ว
อันนี้เป็นโรงทานนะคะทุกคน นี่เป็นโรงทานน้ำอ้อย น้ำอ้อยสด ไปกด
กินแล้วก็เติมได้เลยแล้วค่ะได้ เออ ชิมทุกน้ำเลยชิมทุกน้ำเลยได้
เป็นไงนั่น
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ย
อันนี้มากินโรงทาน อันนี้เป็นโรงทานยำเหรอ
โอ้ยตายแล้ว
โรงทาน
เป็นวัดได้นี่นะ
เขารักขายแล้วบอก
เป็นโรงทานเด้
เอาไปเลือกเอาหรือจะกินอะไร
เป็นไงแม่ลานแซ่บบ่
โอ้แซ่บแซ่บ
ได้มา
แซ่บ
แต่ว่ามาช่วงคนน้อยพอดีเนาะที่จริงมืดมือตั้งแต่เช้า ก็มีโรงทานแบบว่ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแต่ตอน เข้ามาคือมีโรงทานแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาเอ็ดโรงทานมื้อนี้เนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันหลายๆเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้อยู่
<laughs>